สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาติดตามรับชมกันต่อครับ สำหรับ รถแมคโคร3คัน ซานนี่ SY 215C 2คัน โกเบ SK 200 อีก1คัน ทีมงานของเสี่ยถวิล งานขุดลอก หนองน้ำ ที่บ้านดงพอง ตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คันแรกนี่เล่นดินเหนียว โคลนไม่เอา เอาดินเหนียวอย่างเดียว ทำทางเดินครับ ทำเขตทำแนว เล่นโคลนเล่นดินเหนียวแบบนี้ก็ต้องเปื้อนเป็นธรรมดาครับ รถทำงาน นักขุดอยู่ที่นี่ครับระดับปรมาจารย์ทั้งนั้น ระดับสื่อแปรเรียกอาจารย์ครับ ทีมงานของเสี่ยถวิล จัดหนักจัดเต็ม ล่อมา2หนองแล้วนี่หนองที่3สำหรับ พิกัดบ้านดงพองแห่งนี้ นะครับ อยู่กันคนละจุดเลย ยืนกันคนละจุด คันนี้ทำทางเดินครับ เล่นดินเหนียว โคลนไม่เอาครับคันนี้ คันแรก นี่ครับเสี่ยทวิน เถ้าแก่ใหญ่ สวัสดีครับ สองหนองเสร็จไปแล้วตัวนี้ มาทำได้นานหรือยังครับนี่3 มือ โอ้ ได้เฮ็ดทางคุณได้เฮ็ดต่อไปป่ะครับ โอ้ลงมุ่นคือเอา แสดงว่าช่วงนี้อยู่แต่ครับขีดตมเลย <laughs> เสวินบอกช่วงนี้นะครับอยู่แต่กับโคลนอย่างเดียวครับ เอาแกออกทางไหนสิออกทางพุ่นให้ออกนี่ ครับครับ คันนี้ป๋าเจาะ บอก โคลนหนาวไว้ไกลๆก่อน เล่นดินเหนียวก่อน นี่ครับได้ที่แล้ว ได้ที่ยืนแล้ว ตักเวียงขึ้นฝั่งครับ คันแรกครับเล่นดินเหนียวตักเวียงขึ้นฝั่ง นี่เลย บรรยากาศดีมาก อ้าวเดี๋ยวไปดูคันที่สองครับ นี่คันที่สองครับ ของซานนี่ คันนี้เล่นโคลนครับ แต่ว่า โคลนเนี่ย ยังผสมดินเหนียวอยู่ ไม่ถือว่าแฉะ คันแรกนั้นดินเหนียว คันที่สองนี่เริ่มเลนครับ ดินเริ่มเลนแล้วคันที่สอง ส่วนโกเบนะครับ อันนู้นน่ะเลนของแท้ครับ ไล่ดูไปทีละคัน ชอบแบบไหน ถ้าชอบดินเหนียว ก็ต้องคันนู้นครับ แต่ถ้าชอบแบบ กึ่งเหนียวกึ่งเลน ก็ต้องคันนี้ แต่ถ้าชอบแบบ เละเป็นโจ๊กเลย ก็ต้องโกเบครับ ตามใจชอบ รักใครชอบใครก็เชียร์คนนั้นครับ แบ่งกันคนละหน้าที่ สามหนุ่มสามมุม ตักเหวี่ยงจากด้านนี้ครับไล่ระดับโยนไปฝั่งนู้น ดินก็จะไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วครับ เพราะฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอนกรีตนะครับเป็นแนวคอนกรีต ก็จะวางฝั่งแล้วก็ทำแนว slope ไม่เยอะครับดินจะไปขึ้นฝั่งนู้นเยอะครับ เพราะฝั่งนู้นนี่ไม่ใช่ฝั่งของบ้านเรือน นี่ครับไล่ระดับตัวไหนเกินครับตักออก ไม่พอตักใส่ นี่แบบ กึ่งเหนียวกึ่งเลน นู่นเหนียวเลยครับ อ้าวคราวนี้ไปดูแบบ เละเป็นโจ๊กกันบ้าง นี่ครับโกเบโก้ SK 200ครับ ฝั่งนี้ เละเป็นโจ๊กเลยครับ นี่เลนล้วนๆเลย เลนล้วนๆ สำหรับท่านที่ชอบน้ำครับไม่ชอบเนื้อ ก็ต้องโกเบ แบ่งกันคนละหน้าที่ครับ สามหนุ่มสามมุม มีเหนียว มีกึ่งเหนียวกึ่งเลน แล้วก็มีแบบ เละเป็นโจ๊กเลยครับแบบนี้ครับ จะเป็นระบบ ปัดซะส่วนใหญ่นะครับ ตักไม่เข้าพงกีก็ปัดเอา เนี่ยครับ ดูเละเป็นโจ๊กเลยครับ เครื่องสูบน้ำนี่ อยู่ด้านโน้นครับ อดุล แบบน้ำ น้ำจะไปออกฝั่งโน้น ส่วนเลนนะครับ เลนแบบโจ๊กนี่อยู่ฝั่งนี้ กึ่ง เหนียวกึ่งเลนอยู่ตรงกลาง แล้วก็ดินเหนียว นู่นเลยครับ คันสุดท้ายนู่นเลยคันแรก ถ้านับมาจากฝั่งนู้น บรรยากาศดีมาก ทำงานสนุกแล้วครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ